คนดูเยอะมาก นี่เราถ่ายทำ สดๆ เทศกาลจับวัวกระทิง <laughs> เราเดินตามขบวนพาเหรดเลยครับตอนนี้
<laughs> Many people fight to the bar for killer. <laughs>
<laughs> อ๋อ Not <laughs>
Up anywhere.